สวัสดีค่ะ นิดดีใจนะคะที่คุณเดินทางมาหานิดนะคะ เพื่อให้นิดดูแลนะคะ ชื่นชอบและชื่นชม ติดตามนิดมาจาก TikTok ก็ได้ดูแลกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่เชื่อมั่นและศรัทธาในฝีมือ
หลักการการทำงานหลักๆเลยนะคะ คือนิดจะเป็นช่างโกยกล้ามเนื้อค่ะนะคะ เอ่อ โกยความ อ่า ร่องแก้มร่องน้ำหมากเพื่อให้เข้าที่แล้วก็อบสมุนไพรค่ะ เทคนิคก็คือความร้อนแล้วก็ไปเจอความเย็นนะคะ ความร้อนคือคลาย
มาเจอหนูไหมไม่เคยเจอ
อ่า กล้ามเนื้อทั้งตัวนะคะ แล้วก็เลือดลมเดินสะดวกทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ
รอบที่แล้วเหมือนมานวดตัวหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
แล้วก็มา อ่ะ ปั้นแต่ง
มีพังผืด
นะคะปั้นแต่งขณะที่ออกจากห้องอบใหม่ๆนะคะ
ค่ะค่ะ
ไขมันจะเข้ารูปค่ะนะคะ มันเป็นเทคนิคภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะนะคะ ปั้นแต่งไขมัน
เมื่อเช้าหนูไม่ได้ใส่บาตรใช่ไหม
ขณะที่ไขมันร้อนไขมันโดนความร้อนนะคะ
หนูก็เอาข้าวขึ้นรถมา
ก็จะนิ่มและจะอ่อนตัวพร้อมที่จะให้เราเดนน้ำเหลืองเสียนะคะ
กะว่าผ่านกำแพงแสนต้องเจอพระบ้างสิ
อืมไม่เจอเลย
วันนี้ไม่เจอเลยถึงสุพรรณก็ไม่เจอพระ
ปั้นไขมันเสียที่ออกไปเป็นเหงื่อค่ะนะคะ เพื่อการจัดแต่งเข้ารูปค่ะนะคะ
ก็รีบมาพอพระจะรอ
อธิบายง่ายๆคุณคงเข้าใจเนาะว่า
รับใช้แล้วก็รีบมาหาเธอ
อ่า งานปั้นคืองานปั้น
เดี๋ยวเธอถึง
อ่าไขมันที่
เธอเดินไปใส่บาตรให้หน่อย
ออกจากห้องอบใหม่ๆค่ะนะคะ
อืม
ปั้นให้เข้ารูปค่ะนะคะ
สายแล้วค่ะมาสายไม่อยู่เลย
จะมีความอ่า พังผืดใต้ผิวนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าบางเคส
อาถามมันจะไปไหนกัน
มีพังผืดเกาะใต้ผิวนี่ก็พยายามจะแกะพังผืดค่ะนะคะหรือไม่ก็
อ๋อ ไปสุพรรณบ้านอาแน่
พยายามทำให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับผิวหน้าค่ะนะคะให้มันกระชับนะคะ
อาบอกว่ามาไปตบหน้าหน่อยตบหน้าหน่อย
ให้มัน มันได้รูป อ่า
เขานึกว่าหนูเต้น
ใบหน้าของแต่ละเคสนะคะ มันจะมีปัญหาต่างกันนะคะ ปัญหาส่วนมากเลยก็คือมีความหย่อนคล้อย มีความย้วยค่ะนะคะ มีความบานของใบหน้า ถ้าน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็ อ่า ใบหน้าเคี้ยวข้าวข้างเดียวก็จะ อ่า เบี้ยวไปแถบหนึ่ง ก็มาแก้ไขแต่ละจุดแต่ละเคสค่ะนะคะ
รถมาจอดรออยู่ที่ปั๊ม
การสครับผิวก็คือสครับผิว
เพราะหนูจำหน้าคลับคล้ายคลับคาพี่อยู่
คุณลูกค้าที่อ่า
อยู่อยู่อยู่น้องเกดอยู่
โอ้ถ้าเจ็ดคนแม่หนูเป็นบ้าแน่
เซลล์ที่เสื่อมสภาพค่ะ มันต้องหลุดร่อนนะคะเหมือนลอก
ถ้าหนูไปอยู่แม่หนูเป็นบ้าแน่
ลอกผิวผิว เอ่อเซลล์ที่เสื่อมสภาพออกบ้างค่ะเพื่อความกระจ่างใสของผิวนะคะ
ก็มันหัวแรงใหญ่อะคุณพี่ มันหัวแรงใหญ่เรามันไม่อยู่เราก็แย่ไง
แล้วก็อ่า
วันนั้นอะเจ็บ
การมาร์กกาแฟค่ะนะคะ ลดฝ้าลดกระ แล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำค่ะ กาแฟตัวนี้จะช่วยได้ค่ะนะคะ การจัดแต่งไขมันก่อนล็อกสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการล็อกหน้าคือการล็อกหน้าที่เรานวดไขมันได้ที่ค่ะนะคะ อ่ะ จะโกยความเหนียงค่ะนะ โกยส่วนไหนที่มีปัญหานะคะ ก่อนที่คุณลูกค้าจะเข้าห้องอบทุกครั้งนะคะ นี่ต้องเช็คก่อนปัญหาของคุณลูกค้า แต่ละเคสมีปัญหาตรงไหนค่ะนะคะ นี่ก็ อ่า จะพิจารณาก่อนเข้าห้องอบค่ะนะคะ เพราะว่าการอบ อ่า ไขมันเหลวแล้วนี้ เราจะมองยากแล้วค่ะว่าปัญหาของคุณลูกค้าจุด อ่า โฟกัสไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า อ่า ไขมันแล้วก็ความเหงื่อใครนะคะ ความย้อยของไขมันที่โดนความร้อน มันยิ่ง ยิ่งทำให้เราดูยาก เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาก่อน ก่อนเข้าห้องอบค่ะนะคะ ล็อกทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาที อ่า เคสนี้ค่อนข้างมีปัญหาเยอะค่ะ นิดล็อกนานค่ะนะคะ อ่า ผลพลอยได้ของการล็อกก็คือเซลล์ที่เสื่อมสภาพหลุดขุยๆขาวๆเลยค่ะนะคะ
นั่นแหละค่ะ
อ่ะ
น้องเพชรเขาจะกินเส้นเขาจะรู้เส้นค่ะ
ปั้นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดเพื่อให้กระชับรูขุมขน แล้วก็ใ
ค่ะ
เขาถึงได้บอกว่าอ้อนนี่ไงว่ายังไงกัดฟันมาอีกสักสองหนพี่คิดว่ามันดีขึ้นแน่นอนวันนี้ก็ดีขึ้นค่ะ
ห้ไขมันมันแข็งตัวให้มันอยู่ในอ่า ที่ที่เราปั้นแต่งได้ค่ะนะคะ มันจะมีความไขมันหลงเหลือที่ไม่เข้ารูปก็มีค่ะนะคะ
ค่ะ
เติมเต็มวิตามินให้กับผิวด้วยใช้แตงกวาแช่เย็นค่ะนะคะ เก็บรายละเอียดของไขมันบนใบหน้าทั่วใบหน้านี่จะใช้เจลแก้ไข้แช่เป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มาละลายให้นิ่มพร้อมที่จะให้เราปั่นจัดแต่งไขมันให้เข้ารูปค่ะนะคะ ลงอ่ามาร์คทองคำด้วยกัวซาเย็นค่ะนะคะ เพื่อความอ่อนโยนนะคะ เพื่อความแนบแน่นกับ งานของนิดนะคะ นี่ก็ต้องใช้ความเย็นปิดรูขุมขนแล้วก็ทำให้ไขมันกระชับค่ะ หลังจากคุณลูกค้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตบวิตามินกันทั้งตัวค่ะนะคะ จะเน้นที่สุดเลยนะคะ มีความต้นแขนต้นขาค่ะนะคะ ความท้องความพุงอะค่ะนะคะ แล้วก็ ปั่นนะคะ ปั่นไขมันบนใบหน้า บางครั้งที่ถ่ายคลิปออกมาแล้วจะมีความไม่สุภาพนะคะ อ่านี่ก็ต้องตัดออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการอ่าตบวิตามินทั้งตัว ถ้าส่วนไหนที่คิดว่าอ่าไม่อยากลงนี่ก็ขออนุญาตไม่ลงนะคะ จะลงที่ใบหน้าซะส่วนมากค่ะ ตบวิตามินหน้าใสหัวใจสำคัญเลยค่ะนะคะ ของทุกเคสอ่าพอทำไปสี่ชั่วโมงคุณเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัด ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจพินิจให้ดูแล